กาแฟคั่วหม้อดิน รสชาติสุวรรณ สุวรรณนี่อยู่ไสครับเนี่ยอยู่
บัวลำพูครับ
โอ้เป็นอำเภอ สุวรรณคูหาบ่ครับ
กาแฟหม้อดินถิ่นภูซางหนองบัวลำ
โอ้หนองบัวลำพูอ่ะ
บอกแหมมันได้รสชาติ
เบอร์โทรรสชาติแตกต่าง หนองบัวลำภู
ซอสปรุงรสที่มันมีความพอดิบพอดี
ลาเต้เหรอ
กับน้ำจิ้มแจ่วเข้มข้นเข้าไปใหญ่
เออ เป็นลองลาเต้เย็นแล้วกัน
ลาเต้เย็นนะครับ
ที่จะเป็นกับแกล้ม
หวานไม่หวาน
หม้อดินนี้ใช่ไหมพี่ทำใส่หม้อดินนี่เหรอฮะ โอ้หม้อดินใหญ่
อร่อยนะ
ตัวนั้นกระแมนครับนั่นกระแมน
โอ้ อันตัวน้อยบ่ โอ้หม้อดินหม้อดิน
เราจะมาบริการท่านสักทีหนึ่ง มีโอกาสผ่านมาแล้วหรือได้ยินเสียงเดิน
ลาเต้หวานน้อย
อันนี้ไว้โชว์เหรอคะนี่
กลิ่นมา
เอาไปขวาครับ
โอ้ขัวเตาน้อย
เต้
ขวาน้อยขวาน้อย
โอ้ขัวน้อยขัวใหญ่
น้อยครับ
ณัฐพลนกกระทาไฮโซ
น้อย
เอาแล้วขายไหมนี่ขายด้วยไหมอุปกรณ์
ยังไม่ได้เห็ดขายเลยครับ
จิ้มสูตรเด็ดเลยนะคะเนี่ยน้ำจิ้มแจ่ว
ยังไม่มีเวลาเห็ดครับ
<laughs>
คนปั่นกับปั่นบ่ทันครับ
โอ้เห็นบ่ทันเลยบ่
ดีเนาะเป็นภูมิปัญญาเนาะ
เออเป็นหม้อดินนะฮะออกแบบเองเหรอฮะ
ครับ
อร่อย
คิดเองทำเอง
สุวรรณสุวรรณคูหาบ่ หนองบัวลำภู
มางานนี่บ่ได้เอาคอมพิวเตอร์มานำ
ครับ
เครื่องคอมพิวเตอร์
จะรู้
ติดตามได้กระทั่งกาแฟลุงหวังนี่บ่ครับเนี่ย
ลงคั่วกาแฟหม้อดินลุงหวังครับ
อ๋อครับผมดีดีดีเยี่ยมเยี่ยม
เปิดทั้งเพจติดตามได้ครับ
อืม
หรือกันใน ทุกทิศทั่วไทยกับอยู่ดีมีแฮงเบิ่งสตอรี่ลุงหวังได้ครับ
โอเคโอเคครับผมดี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  รสชาติมันต้อง
รสชาติที่แตกต่าง
ก็ดี อันนี้
มีครีมกันแดดน้ำหนัก ครีมกันแดดกาแฟมาสาวๆมาลอง
<laughs> ไอ้ครีม
ขอล้างมือ
น้ำบ่ทันได้อาบเลยสิลองจั่งใด
ไอ้ครีมกันแดด
โอ้ไปอาบน้ำเลยรู้รู้เลยครับ
เนี่ย เด้
ไม่ต้องถูสบู่แล้วมันสิ
เออ
อ๋อลื่นดีเนาะ
มันเสียน กันน้ำครับกันน้ำกันน้ำด้วย
บอกแม่ลองสักตัวตัวเดียวจะพอนะ
ครีมครีม
ครีมกันแดดกาแฟครับ
หวานใจลุงหวังห้าสิบบาท เอ่อห้าสิบปีกรมวิชาการเกษตร
สำหรับผิวหน้าจะบางจะบางกว่าตัวนี้อีกครับ
เมนูไม่มีกาแฟ
ไปดูได้ลูก
โอ้ มีสองสูตรเนาะทั้งหมอดินทั้งทั้งโอ่งเนาะเออ
ทีนี้พี่น้องกาแฟผู้สร้างมา
เออ
มาหลายสวนครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเลาะมาเลาะมันใกล้มือแล้วเนาะ
มาแวะชมแวะซื้อแวะ เรียกชิมได้เลยครับมีหลายสวน
ครับ
ถ้าเรื่องขวก็จะมีของลุงหวังกับ
ต้องลองทานดูแล้วจะรู้
เขาเขารับมาบ่กาแฟ ปลูก
กาแฟอยู่บ้านเลยครับ
บ่เขาปลูกได้อยู่แต่กาแฟข้าง
กาแฟท้องถิ่นครับ
เอ้าปลูกได้เหรอ
บ่
ปลูกมาโดนแล้วครับหลายปีแล้วแต่เขาส่งเขาโรงงานหมด
บ่ครับ
เด้
ครับ
โอ้ หนองบัวลำภูปลูกกาแฟเองมันบ่ครับ
แม่นครับ
โอ้ดีดี
ส่งเขาโรงงานหมดครับลุงหวังเริ่มเอามาเฮ็ดสร้างแบรนด์พาพี่น้องเฮ็ด
ครับ
อันนี้คือลุงหวังแต่
ผลิตผลครับ
โอ้ดีดีครับโอเคครับขอบ
ก็เลย เฮาค่อยได้พ้อกันนี่ล่ะ
ครับขอบคุณมากครับผม
บ่ซั่น บ่ซั่นเพิ่นจะส่งเขาโรงงานหมดครับ
ครับครับ